ซีอิ๊วดำหวาน ปรุงรสมี3อย่างแค่นี้ แต่ประยุกต์จักหน่อยครับนี่มีใส่รสดีนำนัวๆครับผม ใส่เลย แบบให้เส้นเหนียวนุ่มแล้วก็มันต้องมีความเปรี้ยวครับผมผมได้เตรียมมะนาวไว้ เพิ่นเอาเพิ่มมันผัดซีอิ๊วเพิ่นสิบีบมะนาวใส่สุดท้ายประจำครับเส้นมันสิเหนียวนุ่มแล้วก็รสชาติได้พร้อม แล้วผมมักแบบนี้ครับผม สะใจดี ลองครับ ถั่วงอกกรอบๆไปให้นะครับ กลับมาครับผม เอาเสริมความแซ่บแบบสะใจเอาอยู่ เจียวหอมๆ พริกขั่วลงไปครับผม พริกป่นแม่ครัวเองพร้อม แซ่บดังหินๆ ปกติก็จะกินธรรมดาแบบไม่ต้องปรุงครับนี่ครับ แต่นี่เขาไม่ปกติให้ลงแป๊บนึงครับ มา ผมเค็มไว้ก่อน กลมกล่อมพอดีนะครับผม คลุกแต่พริกกับเทียมเจียวเข้าไปสุดยอดแล้ว ฮ้อนครับผมดาดดินเมื่อกี้นี่ เผ็ดจัดใจดีครับ แต่จุกครับผมแค้น ถ้ามีน้ำซุปสดจักหน่อยนี่ดื่นเลย กินมันหวานครับมันสะใจ แบบมากครับผม อันนี้เป็นไข่ หั่นฝอยใส่สุดท้ายก็ได้ครับผมโรยลงไปนี่ ถั่วงอกครับเมนูนี่ต้องมีครับผมหวานตัดกัน อันบ่ฮ้อนนี่สูดได้สะใจเลยครับผม ฮ้อน ตัวแซ่บมากครับผม ลงตัวเป๊ะ เทียมเจียวหลายๆนี่ครับ พริกผงหลายๆนี่ ถั่วงอกหวานๆพร้อม อร่อยมาก คือว่าเมนูนี้เฮ็ดง่ายๆ สะใจดี เผ็ดมากนะครับผม นี่คือโบราณครับผม แต่ผมอยากเติมมือครับผม แต่ส่วนประกอบนี่คือโบราณสุดๆแล้วครับผม มีแต่ถั่วงอกกับต้นหอมกับเส้นหมี่แค่นี้ แนะนำนะครับ ต้องเป็นซีอิ๊วดำหวานครับ แซ่บ มันหอม หอมแซ่บดี ซีอิ๊วดำหวาน แล้วก็ถั่วงอกต้องกรอบๆ ใหม่ๆ หวาน เดี๋ยวผมเมนูถั่วงอกอีกเมนูหนึ่งครับผม ดัดแปลงเป็นเมนูอะไรบ้าง ถั่วงอกสุดเด็ดอีกแล้ว ของไผ่ครับผม ทำแบบสะใจเลย บอกเลยว่าห่อหนึ่งเส้นหมี่นี่ ไปบีไวๆครับผม เยอะมาก แต่ก่อนนี่กินเบิดสบายครับ ทุกมื้อนี้ ลดหุ่นครับ ลดหุ่น อุ้ย ครับ ใหญ่ๆ ว่าซั่น อร่อยมาก ขอบคุณครับ